สวัสดีครับ ผมจะพามาชมอะไรครับ ไอ้ต้นสโหนต้นเดิมนะครับเดี๋ยวไปดูซิว่ายังจะอยู่ทนอยู่หรือเปล่านะครับ ต้นสโหนสู้ชีวิตนะครับ ที่วันนั้นเคยถ่ายไปแล้วนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับผม ว้าวว้าวอ๋อมันยังอยู่นะครับนี่ครับ ต้นสโหนสู้ชีวิตนะครับ แต่ไม่ค่อยมีดอกแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ นี่ล้มมานี่แล้วนะครับ นี่นี่ นี่ครับ ดอกอยู่นี่นะครับ ต้นสโหนเอามาผัดกินอร่อยนะครับนี่ครับ นี่ อร่อยมาก ว้าว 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 นี่นะครับ นี่นะครับ ยังอยู่นะครับ ยังไม่ไปไหนนะครับ เนี่ยครับ ยังอยู่ดีอยู่นะครับ ต้นสโหน นี่ครับ สวยมากเลยเนาะเนี่ยครับ ดอกดอกเป็นดอกไม้ที่สวยมากนะครับ แล้วก็เป็นดอกไม้ที่กินได้ด้วยนะครับ เนี่ย สุดยอดไปเลยเนี่ยนะครับ สวยจริงๆครับ ผมชอบนะครับเนี่ยเขียวๆเหลืองๆเนี่ยครับ ดูแล้วสบายตาเย็นตาดีครับ ผม เยี่ยมไปเลย ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ